สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราคามันอีกนะครับผม ในช่วงนี้นะครับ ราคามันก็ยังบ่ทันได้ปรับขึ้นนะครับผม แต่ว่านะครับ การปรับขึ้นของโรงงานนะครับ ก็มีหลายโรงนะครับ ที่เพิ่นปรับขึ้นแน่นะครับ 5 ตังค์ 10 ตังค์ บางหม่องเพิ่นก็ว่าตามร้านทั่วไปนะครับ ก็ลดลงแน่นะครับ ลดลง 5 ตังค์ 10 ตังค์ บวกขึ้น 5 ตังค์ 10 ตังค์นะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ถือว่านะครับ ราคามันในช่วงนี้ก็มองภาพรวมก็คือคงที่นะครับ บาท 80 บาท 90 นะครับ ตามร้านทั่วไปที่รับซื้อนะครับผม ที่โดยเฉลี่ยนะ สาเหตุที่เฮ็ดให้ราคามันนะครับ เฮาต่ำอยู่ในตอนนี้นะครับ ก็ได้ข่าวนะครับ ก็คือส่วนหนึ่งนะครับ จากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ที่เพิ่นนะครับได้ส่งออกขายเองนะครับ บ่ว่าจะเป็นพวกของกัมพูชานะครับ หรือว่าเขมรนะครับ แล้วก็ลาวนะครับ เวียดนามนะครับ ที่ตั้งโรงงานแล้วก็ส่งออกขายในราคาที่ต่ำกว่าประเทศเฮานะครับ ต่ำกว่าบ้านเฮานะครับ มันก็เลยส่งผลเฮ็ดให้ราคามัน การส่งออกของเฮาเนี่ยได้ชะลอตัวลงนะครับ เฮ็ดให้ราคามันยังบ่ทันได้ปรับขึ้นได้ นอกเสียจากว่าต้องให้นะครับทางบ้านเพิ่นนี่ระบายของออกซะก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นขายในราคาที่ต่ำกว่าบ้านเฮานะครับ ต้นทุนการผลิตของเพิ่นต่ำกว่าบ้านเฮาอีกนะครับผม แล้วเฮาจะไปตัดราคาดำราคาลงเนี่ย จะส่งผลเฮ็ดให้ราคามันนะครับที่ซื้อนำเกษตรกรบ้านเฮาเนี่ยแฮ่งต่ำลง ถ้าเฮาดำราคาลงแข่งกับเพิ่น มีเหตุผลเดียวต้องรอให้บ้านเพิ่นนะครับ ให้ประเทศเพื่อนบ้านนี่ระบายของออกให้เบิดซะก่อน เฮาจั่งจะสามารถขายได้นะครับผม แล้วบาดที่นี่นะครับ กลุ่มเกษตรกรนะครับ กลุ่มปลูกมัน กลุ่มสวนมันเนี่ย มันจะรอได้บ่นี่แหละนะครับ เพราะว่าช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ย เป็นช่วงที่ระบายของออกเบิดนะครับผม เว้าง่ายๆว่าถอนมันออกนะครับ เตรียมจะปลูกใหม่นะครับ ฝนฟ้าปีนี้คิดว่านะครับ น่าจะมาเร็วกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วนี่นะครับผม พฤษภาจึงได้ปลูกนะครับผม ปีนี้คิดว่าบ่เกินเมษานะครับ ได้ปลูกแน่นอนนะครับ ฝนฟ้ามาก่อนแน่นอนนะครับผม เนี่ยคือการที่มันมีผลกระทบหลายอย่างที่เฮ็ดให้ราคามันตกต่ำในตอนนี้นะครับผม แล้วนะครับ ประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นขายในราคาที่ต่ำ เพิ่นก็ลักลอบเข้ามานะครับ ลักลอบนำเข้านะครับ ก็มีข่าวที่ตรวจจับได้ บ่ว่าจะเป็นมันแห้ง บ่ว่าจะเป็นหัวมันสดนะครับ ที่ลักลอบตามตะเข็บชายแดนนะครับ ที่นำเข้ามาในราคาที่ถูก เลยเฮ็ดให้ราคามันของเฮาเนี่ยต่ำนะครับพี่น้อง ราคามันมันต่ำนะครับ เนี่ยมันก็เลยเป็นการเหยียบย่ำราคามันของกลุ่มที่ปลูกมันนะครับ กลุ่มที่ปลูกมัน เฮ็ดให้ราคามันตกต่ำอยู่บ่ขึ้นจักเทื่อนะครับผม หวังว่าทางรัฐบาลนะครับจะรีบเร่งแก้ไขปัญหาตัวนี้ให้จบสิ้นนะครับ โดยการประกันราคา แล้วก็หาหม่องขายนะครับ หาจุดขายนะครับ ที่ไปหาหม่องขายได้ก็คือจีนนะครับ ที่เพิ่นสั่งจองไว้ ขนาดสั่งจองไว้ยังชะลอ ชะลอแบบใด เพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเพิ่นส่งออกขายในราคาที่ต่ำกว่าเฮานะครับผม ขนาดเซ็นสัญญากันแล้ว ก็ยังได้ชะลอนะครับ การส่งเข้านะครับ การที่เฮาเนี่ยเอาไปส่งเพิ่นเนี่ย เพิ่นยังได้ชะลอไว้เฮาก่อน เฮาก็ต้องให้เพิ่นเอาออกเบิดซะก่อนนะครับ ประเทศเพื่อนบ้าน เพราะว่าเพิ่นขายในราคาที่ถูกกว่าเฮา มันเลยเฮ็ดให้มันเฮาเนี่ยชะลอการส่งออก เฮ็ดให้ราคามันเนี่ยยังต่ำอยู่ในตอนนี้นะครับผม ตามข่าวๆที่ได้รับมานะครับผม มันเลยส่งผลให้เกษตรกรเนี่ยยังได้ในราคาที่ต่ำ ยังขายบ่ทันได้นะครับ ถ้าเอาขายช่วงนี้ก็คือบาท 80 บาท 90 นะครับผม ข้อนี้ก็คือกลุ่มไร่มันของเฮาเนี่ยล่ะนะครับผม ต้องเรียกร้องให้รัฐบาลประกันราคาไว้นะครับ ประกันราคาไว้ เพราะว่าผลผลิตเฮาเริ่มจะออกเบิดในช่วง บ่น่าจะเกินมีนา น่าจะเบิดนะครับผม ในช่วงนี้นะครับ ผลกระทบหลายอย่างที่ตามมานะครับ เป็นจั่งใดก็หวังว่าทางรัฐบาลนะครับ บ่ปล่อยให้พี่น้องเกษตรกรผิดหวังนะครับ ก็ฝากถึงรัฐบาลนะครับ ให้รีบเร่งแก้ไขปัญหาตัวนี้นะครับผม สรุปแล้วราคามันนะครับก็ยังคงที่อยู่นะครับพี่น้อง เพราะว่ามันก็มีหลายสาเหตุเนาะ บ่ว่าจะเป็นการลักลอบนำเข้าแน่ บ่ว่าจะเป็นการส่งออกได้ชะลอตัวนะครับ ในช่วงนี้ก็เลยเฮ็ดให้ราคามันเนี่ยยังบ่ทันได้ปรับขึ้นนะครับ แต่ว่าหลายโรงนะครับที่เพิ่นปรับขึ้นแล้วก็ 5 ตังค์ 10 ตังค์ มันก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของโรงงานเนาะ ถ้าสมมุติว่ามันเพิ่นขาด เพิ่นก็ปรับขึ้นแน่นะครับ ให้ทางเกษตรกรถอนออกไปขายนะครับ ผู้ที่อยู่ใกล้โรงงานนำไปขายเองก็สิได้เกิน 2 บาทกว่าอยู่ดอกนะครับพี่น้อง 2 บาท 40 50 ก็มีอยู่นะครับผม ที่เพิ่นนำไปขายโรงงานเอง วัดแป้งเอง เป็นมันเกษตรนะครับ ส่งโรงงานเลยโดยตรงนะครับผม เป็นมันเกษตร แต่กลุ่มที่ไปขายตามร้านทั่วไปนะครับ ก็ได้ราคาโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณบาท 80 บาท 90 นะครับ ที่อยู่ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ ผู้ใดคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง ผู้ใดมีความคิดเห็นดีๆจังใดนะครับ แนะนำเข้ามาได้ในคลิปนะครับ หรือว่าผู้ใดได้ข้อมูลจังใดนะครับ เกี่ยวกับราคามันตกต่ำ หรือว่าเกี่ยวกับผู้ใดอยู่ใกล้ตะเข็บชายแดนนะครับ หรือว่าเห็นการลักลอบนำเข้าก็ส่งข้อมูลได้นะครับ ผมจะมาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะครับ เกี่ยวกับราคามันนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ